สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับนะ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับพระนิพพานนะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนะครับ เกี่ยวกับนะฮะมนุษย์ล่องหนเองนะครับผมนะ มนุษย์ล่องหนนะครับมีทั้ง ตัวดีและตัวร้ายนะครับนะฮะ อันนี้ผมจะเล่าถึงเรื่องมนุษย์ล่องหนตัวร้ายนะครับผมนะ มนุษย์ล่องหนตัวร้ายนี่ครับนะ จะหายตัวได้นะครับ หายตัวล่องหนนะ พรางตัวจากตาของมนุษย์นะฮะ นะผมแต่อาจจะพรางตัวจากสัตว์ไม่ได้นะครับอย่างเช่นสุนัขนะครับนะ สุนัขมักจะเห็นนะครับผมนะ สุนัขมักจะเห็นนะครับนะ แล้วก็นะครับมนุษย์ล่องหนเนี่ยนะ สิ่งเป็นที่เป็น นะที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยที่เป็นด้านที่ไม่ดีเนี่ยที่เป็นคนที่ไม่ดีเนี่ยนะครับนะ มนุษย์ล่องหน นะครับ ตัวร้ายตัวเนี้ยนะครับนะ เขามักจะทำให้คนทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับผมนะ โดยการนะครับนะสมมติ ไป อุจจาระไว้บ้านนั้นบ้านนี้นะครับนะ เขาจะเปิดไฟทิ้งไว้นะครับเปิดน้ำทิ้งไว้นะ แล้วก็อุจจาระไว้เรี่ยราดนะครับ ไม่ล้างนะครับนะ อันนี้ คือว่า มนุษย์นะและทีนี้ครับ และทีนี้นะครอบครัวที่อยู่กันเองนะครับจะสับสนมากเลยว่าใคร เข้าห้องน้ำไม่ล้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ มนุษย์ล่องหนนะครับนะ ก็ทำให้ครอบครัวเขาทะเลาะกันแตกแยกกันนะครับ ผลสุดท้ายนะครับ มนุษย์ล่องหนตัวร้ายตัวนี้ก็ได้ทีนะ พอครอบครัวแตกแยกนะครับ จะใช้นะผู้หญิงเป็นเหยื่อนะครับส่วนมากนะครับเป็นเหยื่อทางกามอารมณ์นะครับผมนะ แล้วก็ไปใช้ทำอย่างอื่นนะครับนะ บางทีก็ใช้ไปนอนกับผู้ชายคนนั้นคนนี้นะครับผมนะ อันนี้ มนุษย์ล่องหนตัวร้ายนะครับผมนะ มนุษย์ล่องหนตัวร้ายนะครับจะทำทุกวิถีทางนะเพื่อได้อำนาจมานะครับนะ ได้ทรัพย์สินนะได้เงินทองนะ ดูดเงินดูดทรัพย์สินในครอบครัวของคนคนนั้นนะฮะ นะ เขาอยากได้ผู้หญิงคนไหนนะเขาก็จะล่องหนไปนะ วันนี้สามีภรรยานอนกันอยู่นะ มนุษย์ล่องหนนี่ก็ จะนะครับจะล่องหนไปข่มขืนนะครับ ข่มขืนภรรยาเขานะครับนะ บางทีนะมีบุตรออกมานะอาจจะไม่ใช่ฝ่ายสามีภรรยาที่เขาอยู่ด้วยกันนะครับผมนะ อาจจะเป็นฝ่ายนะฮะ ด้านตัวร้ายของมนุษย์ล่องหนที่ไม่ดีนะครับ นะ ลูกนะครับหมายถึงลูกที่คลอดออกมานะครับ อาจจะเป็นของฝ่ายตัวร้ายที่ไม่ดีนะครับผมนะ แล้วอีกอย่างนึงนะครับนะ เวลาไปเจอนะเจอสาวๆหรือว่าเจอสิ่งใดนะอยากได้ก็อยากได้มาเป็นของตนนะ ทำทุกวิธีทางนะครับผมนะ เพื่อให้สังคมทะเลาะเบาะแว้งกันก็มีนะครับนะ บางทีมียาเสพติดนะฮะ หายตัวเอาไปยัดใส่บ้านหลังนั้นหลังนี้นะครับนะ อันนี้นะ ฮะอันนี้ไม่ดีแน่นะครับตัวร้ายนะครับนะ ตัวร้ายนะครับเนี่ยผมบอกให้ฟังแล้วครับตัวร้ายนะครับก็มีตัวดีเหมือนกันนะฮะ ตัวดีนะครับมนุษย์ล่องหนเนี่ยนะครับนะ ส่วนตัวดีนะฮะ จะปราบปรามตัวที่ไม่ดีนะครับจะติดตามฆ่านะครับตัวที่ไม่ดีนะครับตัวที่ ทำ สิ่งที่ไม่ดีนะที่ผมเล่ามา เมื่อตะกี้เนี่ยนะฮะอันนั้นผมแค่ยกตัวอย่างนะครับนะตามจริงมี เล่ห์เหลี่ยมที่ร้ายกว่านั้นนะครับของมนุษย์ตัวร้ายมนุษย์ล่องหนตัวร้ายนะครับนะมนุษย์ล่องหนตัวดีมีนะครับนะมีนะ ขอให้ปราบปรามตัวร้ายนะครับผมนะ ผลสุดท้ายนะครับ ตัวดีก็จะชนะนะครับผมนะ ผลสุดท้ายนะครับมนุษย์ล่องหนตัวดีก็ชนะนะครับผมนะ ยังไงก็สู้มนุษย์ ล่องหนตัวดีไม่ได้นะครับชนะนะครับชนะเพราะอะไรนะครับ เพราะเขามีนะ หลักมนุษยธรรมในด้านที่ดีนะครับผมนะ เป็นคนประพฤติตัวอยู่ในศีลในธรรมนั่นเองนะครับจึงชนะ ตัวที่ไม่ดีได้นั่นเองนะครับผมนะ อันนี้ผมก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับมนุษย์ล่องหนนะครับ พอเป็นสังเขปนะครับผมนะไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือเกิดขึ้นไม่จริงนะพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะ สำหรับมนุษย์ล่องหนนี่ครับส่วนมากนะครับล่องหนได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถหายตัวไปที่โน่นที่นี่ได้นะครับผมนะ มนุษย์ล่องหนเนี่ยมีหลายอย่างนะครับผมนะ ส่วนมากจะขึ้นรถนะครับขึ้นรถไป ทางตามที่ต่างๆนะครับผมเฉพาะเขตที่เขาจะทำร้ายนะครับผมนะ แต่มนุษย์ตัวดี มนุษย์ล่องหนตัวดีก็มีนะครับผมก็ตามมาเช่นกันนะครับผมนะ โลกเรานะมีดีมีร้ายนะครับผมนะ และมนุษย์ล่องหนมีหลายอย่างนะครับผมนะอันนี้แค่ล่องหนหายตัวได้เฉยนะครับผมนะแต่ยังไม่ถึงกับหายตัวได้นะฮะ ยังไม่ถึงกับหายตัวไปที่นู่นที่นี่ได้นะครับนะ อันนี้นะครับผมก็มาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมนะพอเป็นสังเขปนะฮะวันนี้ก็หมดเวลานะครับสำหรับผมแล้ววันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามในช่องผมเลยนะเพื่อได้ฟังเรื่องราวดีๆต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ